เช้านี้ออกเวรมาก็ มาเดินตะลอนตลาดนะครับ ก็ได้ข้าวกล่อง20บาท เป็น ผัดเครื่องใน แล้วก็มีไข่ดาว1ฟอง แล้วก็แถมช้อน พลาสติก1คัน ก็พอได้อิ่มอยู่นะครับ พอดีก็เลย ทักแม่ค้าไปว่าเห็นแบบนี้แล้วผมนึกถึงแม่สมัยก่อนแม่ผมก็ขายคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่แม่ผมไปขายข้างโรงเรียน ก็ได้อยู่นะครับ1อิ่ม ดูสิ น่ากินไหม ว้าว